สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องครัวลำเพลินคุณแม่สุภาพนะคะ เพิ่งเพิ่งเพิ่นอัน พอรู้เพิ่นเฮ็ดอีหยังกัน
สาธุขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อแข็งแรงแข็งแรง
ไม่ไม่ไม่ต้องดึงกล้องมา
ดีไม่แห้งนะครับขอให้
ไปหา พี่สาวคนสวย
จ้า
อืม
แป๊บนึง
อืม
เดี๋ยวถาเบิงจะมีเซอร์ไพรส์แน่นอน
เสื้อผ้าอีกแล้ว
แต่ว่าคลิปนี่สิเพิ่นสิลงจักโมงสิได้เซอร์ไพรส์เฮาน่ะ
<laughs> เมื่อวานนี่ก็เสื้อผ้าเนาะ
ตีสี่โซสิลง ค้าใส่เอฟเฟกต์อยู่
อีหยังก็ yes sis yes sis
ขอบคุณครับขอบคุณผู้นำเด้อท่าน
แล้วจะโป๊ะคุณอ่ะตีสี่ตีห้า
อ่า
อบตนะครับสมทรงน้ำโยธาพร้อมกับคณะกรรมการ
เดี๋ยว
เอาวันเกิด
อันไปตอนไหนว่าสำคัญสายเทพร้อม
วันเกิดหนุ่มโจวันที่ สามยี่สิบเก้า
ทุ่มสุดตัวเด้ พอโจทุ่มสุดตัวเด้
แจกไข่ หนึ่งแสนฟอง
ตุ้มสุดตัว
นะครับเอาเดี๋ยว
เพิ่นไปล้างแสบตาหลายว่าซั่น
เพิ่นกสิมาบอกเอาพี่น้องนี่คือหมู่สิบสี่เฮาเด้อขอให้เจริญรุ่งเรืองตลอดไปสุขสุขคนคุณตาคุณยายนะครับคุณพ่อคุณแม่นี่ไงคุณแม่สาธุนี่ ผู้ที่มีวันนี้ได้
หนาวแล้วล่ะ
นะครับก็คือคุณแม่ลูกหลานขออนุญาตบาดคำ
หนาวแล้ว
ทั้งย่านมือน
มีน้องบรรยากาศคือคืนแห้งค่ะ อืม คนนี้จะเป็นอะไรต้องติดตามนะคะ
มีวันนี้ได้ก็คือแม่กับพ่อครับ
ต้องติดตาม ทางแฟนเพจ
นะครับ
ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ป้ามันคือทนแดดแท้อันไล่สดอยื่นมากันน่ะ
อืม แม่นค่ะ
โอ้ย
เครื่องหนึงแล้วถอด
อ๋อ
<laughs> สาธุ
มันห่อนเนาะ
เอาพี่น้องครับอันนี้ไว้ไว้เด้อนะครับขอให้มีโชคมีลาภอันนี้ผู้ใหญ่บ้านขอบอกขอให้มีโชคมีชัยนะครับเก้าสี่กับเจ็ดสี่เด้อพี่น้องงวดนี้ เออเรียกผู้ใหญ่การโดยตรงเลยทะเบียนรถเก่าแล้วขั้นเก่า
มันบอกเลขแล้วพี่น้อง
นั่นแหละ ได้แล้ว สาธุ
เออเด้อพี่น้อง มันจะเป็น มันจะเป็นแนวพี่น้องตาติดตามนะคะรอติดตามเอาให้เบิ่งแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ ให้ดูแค่แป๊บเดียว
จวดอีหลีเลยตัวเฮา ก่อนมากินข้าวไหมนั่น
บรรยากาศคือคืนแห้งพี่น้องค่ะ
ขาสั้นแล้วเอาคนว่าสิไปถ่ายรูปได้ดอก คุณถ่ายคลิปอยู่แม่แม่เพิ่นเฮ็ดคอนเทนต์
สวัสดีค่ะ จากช่องครัวลู่เพลินแม่สุภาพนะคะ
อันนั้นก็ไล่ยาวๆได้
อันนี้ก็อะไร <laughs>
อันนี้กล้องหลักเราเด้
โอ้ยมือนี่มาแม่นบ่ค่ะ เนี่ย ป้าด
ในช่องหลักบอก
เจือดจาดฟาดบึ้มนะคะพี่น้อง
ถ่ายแล้วบ่
มาแล้วเรียบร้อยเจ้าพ่อคอนเทนต์
บ้านจิ๋วไปกินข้าวด้วยกัน ไปกินข้าวด้วยกัน เห็นหน้าเพื่อนเออวะ
นี่ดินี่เห็นแล้ว
โยเอารถออกมาไปละไปที่รถไปวัดนู่น เอาอย่างไปวัดนู่น
ก็ไปตัดออก น้อยนึงเพราะงั้นก็จะไปไว้ไหน
เห็นไหมเออ ได้ได้ได้ ไปเป็นไหว้บรรพบุรุษเรา บ่ได้กินข้าว
ไม่ได้กิน
เขาสิว่ากินข้าวกันบ่
วัดไป
เดี๋ยวกินข้าวกันพอดีเป็นโรคกันไหมเดี๋ยวกินก่อนผมกินจะ เอามากินนะเขามีอยู่แล้ว
มันเปียก
ไม่เปียกไหม
นั่งทั้งโต๊ะนั่งทั้งโต๊ะ นั่งทั้งโต๊ะนั่น
ฮะ
โต๊ะแม่โต๊ะนั่น
โต๊ะผมร้อยนึง
มาลงมา
ปั้นกินกับข้าว
บอกค่ะ แปลว่าเพื่อนจะสามให้
พี่หมอนไปไปปั่นกินกับ
บอบอระบือกูเดียว ถ้ามาตอนนี้
มาแล้วลูกมาเตรียมไว้ให้แม่นะ
มามามากินข้าว
อยากกินข้าวกันไหม
ไอ้กินข้าวกันแม่
เอาลำลำรวยๆเฮงเฮงปังปังสุขุสุขคนทุกหลังคาเลี้ยงเด้อ นะครับอย่ามี สิ่งใดว่าแผ่วพ่าน มีแต่แนวดีๆหมู่สิบสี่ของเฮา นะครับ คุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ ดูแล
พากันกินข้าวกินน้ำก่อนสิพากันแห่นะคะแห่ขบวนไปวัดนะคะ
ไฟฟ้า เรื่องไฟฟ้ากับเรื่อง ฝนฟ้าแค่นั้นครับที่เฮา นะครับต้องป้องกันเจ้าของ
ทีมงานสาวหน่อยกลับคืนสู่บ้านสาวหน่อยอีกรอบค่ะพี่น้อง
พ่อเอกเด้นู่นพ่อเอก
เอามาให้แม่บ้านเราท่านเนี่ย
นี่เป็นพากันนั่งกินข้าวนะคะ
พี่หมอนมาแล้ว
มาลูกมากินจะได้ลองท้องลองท้องไปก่อน
ไปเตรียมสูตรกันเด้อ
<laughs> สิบ่เปียกอีกบ่แม่
อืมอร่อย มามามา
ไปอีกมั้ยไปพี่ บอกบอกอีก มาไปกินข้าวน้ำกันเนี่ย
พ่อพ่อกันพ่อเอก
ไปใส่แล้ว หิวไหมคะเนี่ยไม่ค่อยจะหิวเลยเนาะก็เช้าพวกเราเนาะ
อืม
อ่ะพี่หมอนนั่งก็ต้อง
เขาง่ายตาเหลียกเหรอเขาเอิญ เขาง่ายตาเหลียก
ขวดน้ำเขาอยู่ไหนล่ะ
เดี๋ยวเอามาให้เดี๋ยวเอา
มาพี่มา
หลังจากที่แกล้งลูกแล้ว
หิวเขา
ตามที่ว่าเจ้า
อืมของเศร้าไหม
เขาเศร้ากินไหม
เศร้าเศร้าไหมครับ
แม่น้อง YouTube ก็จะถ่ายเก่งหน่อยนะคะเพราะว่าเป็นแม่น้อง YouTube
ใช่ใช่ช่วงนี้เพราะว่าเป็นแม่น้อง YouTube แล้วค่ะ
โอ้ท่านส
ก็จะ
อ่ะ
ท
ถือกล้องเยอะขึ้น
เอา
นะครับ
นะคะ
คณะกรรมการทุกท่าน
ว่ากินน้ำเย็นเข้าไป
เพิ่นสั้นแล้ว
คณะกรรมการเด้
หัวเลยไหม
เพิ่น
เนี่ย
อ
แกล้งเพิ่น
ยาย
ทุกคน
เย็น
อย่า
เพิ่นแกล้ง
เย็นไหม
ไปกิน
ลูกสาวว่างั้น
ไอ้บีมให้บีเย็นจ้อยเลยไหม
อุ้ยบ่ได้บ่ได้
อันนี้ไม่เย็นมากอันนี้
เออนั่นแหละเอาไว้ได้ซื้อเครื่องดื่มสำคัญ
บ่ได้บ่ได้อย่ากินอย่ากินอย่ากินน้ำเย็นเด็ดขาด
นะครับซื้อซอยจุบ่
อากาศร้อนๆแบบนี้อ่ะ
เออนั่นน้ำปลานั่ง
ถึงหัวเลยไหมตอนเรากินน้ำเย็นเลยไหม
ว่าหันพ่อแกล้งแมันบ่ลูก
นั่นเด้นั่นเด้อยู่ในหันละ
ตะโตกเด้อ
ต้องเอา
เออ
มาไหมนั่งไหม
ขึ้นมันบ่ดิ
เนี่ยบีมานั่งพี่ก็ได้พี่มอนไปอีก
ถึงพอรู้ลองตอนจะไปหากินส้มตำ
มาไปอีกไหม
เพิ่นอยากกินตำหุ่ง
พ่อเอกเข้ามาเร็ว เอาไปไปหากินส้มตำ
ว่าตัดตัวเขาสิกินตามตำหุ่งบ่บ่ได้บ่ได้ไปไง
อยากกินหยังก็ต่อสายตรงไปเลยครับไปฮอดย่ำ
ไปวัดที่เข้าไป
กินรองท้องก่อน
ไหว้
มากินข้าว
เอาให้เพื่อนกินเขา
ส่วนทางหมู่อื่นเพิ่นกำลังแห่น้ำแห่ผ้า
ให้พี่น้องให้ ให้พ่อโจให้แม่นุชนะคะ แม่น้อง YouTube นะคะ น้องอุ๋งอิงพี่หมอนอิง แล้วก็พ่อเอกนะคะให้เพิ่นได้กินข้าว มื้อนี้ก็พากันคึกคืนแฮงค่ะพี่น้องวงหมอลำพี่วงหมอลำน้อง วงเพชรลำเพลินกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ
ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อนะครับ
มารวมตัวกันในมื้อนี้นะคะ อ้ายกับน้อง
ขอให้มีความสุขกับการ ไปการมาในช่วงเทศกาลสงกรานต์วันครอบครัวเทศกาลนะครับร่วมญาติ ของทุกๆปี นะครับ
คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะพี่น้องค่ะ ฝากไว้แค่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครัวลำเพลินแม่สุภาพด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ ให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนนะคะ